โอ้ย กินตำแซ่บๆ ผู้เดียวก่อนบัดนี้ โอ้ย
น้อย เฮ็ดหยังอยู่
อุ้ย อีแสงตัวเนาะ ว้า
เอ้า อีนี่แล่นไปไส
อุ้ย อีห่าเอ้ย อย่านำกูมาเด้อ อุ้ย มาแล้ว
เอ้า มันไปไสอีกแล้ว น้อย ถ้ากูแด่
มันนำมาบ่วะ เฮ้ย มาอีกกับอีห่าเอ้ย
มึงถ้ากูก่อนอีน้อย โอ้ย จะไปจิแล่นอีหยังเอาแท้ว่าเนาะ
มันบ่มาแล้วติบ่อีห่านี่ นี่ นำมาอีกอีห่าเอ้ย
มึงสิไปไสอีน้อย กูเมื่อยแล้ว ถ้ากูแน่ น้อย ถ้ากูแน่ น้อย ถ้ากูแน่
โอ้ย มึงสิแล่นนำมาหยัง
มึงสิแล่นเฮ็ดหยังล่ะ
ก็กูย้านมึงกินนำกูเนาะ
โอ้ย กูบ่กินดอก มื้อนี้นะกูเจ็บท้อง
แล้วมึงแล่นมาอีหยังซะนะ
กูก็ว่าสิเอาเงินมาใช้หนี้มึงหั้นเด้ กูเป็นหนี้มึงหั้นน่ะ มึงก็แล่นแท้ๆ แล่นว่ะ กูเอิ้นมึงก็บ่ฟังเนาะ โอ้ย กูเป็นหนี้มึงมื้อนั้นน่ะเด้ 5,000 หั้นเด้ กูสิมาใช้หนี้มึง โอ้ โอ้ แต่ย้านเขากินนำเนาะ โอ้ ตั้งโพดตั้งเหลือ สมแล้วแหละ
กูก็ย้านบ่อิ่มเนาะ มึงดูมึงกินแต่เลือ สวบเอาสวบเอา กูละบ่ทันกินนำมึงเนาะ แล้วกูเฮ็ดจังซี่กูก็บ่อิ่มเลย
เงินก็บ่เอาก็อย่า กูเมือก่อน มื้อหน้ากูจึงมาใช้
เอา มาใช้กูก่อน ห่ามึงเอ้ย